สวัสดีค่ะ วันนี้ขุดกล้วยตองกานะคะ ต้นจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะ ตองกา ค่ะ อันนี้ลูกค้าทางต่างประเทศต้องการนะคะ เลยต้องขุด ไหนๆเขาก็ได้มาเที่ยวประเทศไทยแล้ว เขาจะได้ไปไม่ครบสายพันธุ์ นี่นะคะ กล้วยตองกามาจากอินโดนะคะ นี่ค่ะ ติดผลในไทยแล้ว ปลูกได้ทุกพื้นที่นะคะ แต่ดูแลยากนิดนึง ถนอมเขานิดนึงนะคะ เพราะเป็นกล้วยไวอาก้าค่ะ สำหรับผู้ชายที่อินเดียเขาชอบมากเลย เอามาอบค่ะ มีแคราตินสูงค่ะ ค่ะ ตองกานะคะ อันนี้ยางขาวนะคะ ขอย้ำว่ายางสีขาวค่ะ ผลยาวๆหน่อย สายพันธุ์นี้ ตองกาค่ะ ใครสนใจทักมาได้นะคะ อันนี้ขุดเผื่อแล้วนะคะ ลูกค้าเวียดนามจองค่ะ ให้ชมเท่านี้นะคะ ตองกา